มึงทำงานไปเนี่ยมึงได้อะไรบ้างวะ บอสบอกตรงไม่ใช่ตอนนี้แค่นั้นเองแต่ถ้าเวลาที่เขาเก่งปุ๊บเห็นไหมตอนนี้พี่แพงคำเก่งพี่มริวันเก่งไงเมื่อก่อนพูดว่าขายไม่ได้เลยค่ะบอสพี่มริวันก็ขายไม่ได้เลยบอสไม่ได้เลยค่ะขายยังไงคะตอนนี้รู้วิธีการแล้วนี่ รู้เทคนิคแล้วนี่ มีการมาเก็บเทคนิคด้วยเห็นไหมคือคนเราทุกคนเนี่ยนะไม่ได้เก่งมาจากท้องพ่อท้องแม่แต่เราเก่งด้วยตัวเราเองได้ แค่เราไม่หยุดการเรียนรู้และเปิดใจให้เต็มที่ แล้วก็จับให้มั่นด้วย ถ้าคุณจับไม่มั่นเท่ากับคุณพลาดอย่างแรงนะ จับอันนั้นทีอันนี้ทีคุณเห็นนักธุรกิจเนี่ยทำงานเยอะเนาะทำธุรกิจหลายอย่างนะบอสจะบอกอะไรให้นักธุรกิจเนี่ยเขาทำอย่างเดียวให้สำเร็จก่อนเสร็จแล้วเขาถึงจะเอาเงินตรงนี้ไปต่อยอดอีกหลายๆอย่างค่ะ นี่คือวิธีการคุณเห็นอย่างพิมพ์พิพายคุณเห็นไหมเขาขายของจนเขามีตังค์แล้วเขาถึงจะไปทำธุรกิจนู้นธุรกิจนี้ คุณเข้าใจยังไม่ใช่ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันเป็นไปไม่ได้ประสบความสำเร็จในหลายอย่างเป็นไปไม่ได้ยาก นะคะอันนั้นคือวิถีของลูกน้องที่ต้องทำงานที่นายจ้างสั่งหลายๆอย่าง ใช้ชีวิตต้องใช้ชีวิตให้เป็นนักธุรกิจอย่าใช้ชีวิตเหมือนลูกจ้าง อย่าใช้อะไรเดิมๆถ้าทำสิ่งเดิมแล้วมันไม่ก้าวหน้าเปลี่ยนแผน บอสวางแผนชีวิตนะบอสจะเปลี่ยนแผนตลอดเวลาฮะบอสไม่ใช้ แผนนี้ไปตลอดทั้งชีวิตถ้ามันไม่ได้ทำให้เราก้าวหน้า จะเห็นระบบบอสเนี่ยมันพร้อมที่จะพลิกตลอดเวลา บางคนบอกโอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ตายเลยไม่เอาหรอกระบบไม่มั่นคงนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น สนไหมอ่ะ ถ้าวันนั้นสนนะวันนี้ก็ไม่มีเจ้าของแบรนด์ขึ้นมาวันนั้นสนนะวันนี้ก็จะไม่สร้างคนได้จริงๆทำในสิ่งที่คนอื่นไม่เชื่อและต้องทำในสิ่งที่คนอื่นเขามองว่ามันเป็นไปไม่ได้ยิ่งดีฮะบอสพูดเลยเมื่อก่อนบอสก็เคยลังเลนะเอ๊ะ หรือว่าสิ่งที่กูทำมันจะไม่ได้จริงๆวะก็เคยคิดแต่ก็ไม่เคยท้อนะเพราะ อย่างที่บอกหนึ่งเราต้องถามตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันเป็นผลให้กับตัวเราเองแค่ไหน และมันได้ผลกับคนอื่นแค่ไหนคือพูดง่ายๆมีประโยชน์ก็ให้คนอื่นไหม วันนี้คุณจะไปเอาเงินเขาคุณจะไปเอาทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเอาบ้านเอารถแล้วคุณให้อะไรกับโลกนี้เป็นการตอบแทนทุกอย่างมันต้องเป็นพลังงานทดแทนเหมือนกัน ถูกไหมอย่างเช่นคุณใช้น้ำคุณก็ต้องปลูกต้นไม้ให้กับป่าถูกว่าป่าจะได้ผลิตน้ำขึ้นมาให้คุณได้เยอะๆออกซิเจนจะได้ไปก่อตัวเป็นเมฆแล้วก็เมฆก็ฝนตกลงมาพอตกลงมาไม่มีป่าเป็นไงชิบหายสิฮะ น้ำท่วมอีกใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันต้องคืนเขาด้วยมันไม่ใช่ว่าเราไปเอาของเขามาอย่างเดียวแล้วเราไม่คืนเขาเลยอะ แต่วันนี้สิ่งที่บอสทำคือคืนเขาก่อน เดี๋ยวเขาก็ให้เราเอง การที่เขาประสบความสำเร็จทำไมแบรนด์จะไม่สำเร็จละดูสิเจ้าของแบรนด์คนใหม่มาโอ้โห ดันแบรนด์ชิบหายเลยเห็นป่ะโอ้โหจัดหนักจัดเต็มน่าดูเลยแล้วคุณคิดยังไงฮะ เห็นไหมนี่คือผลตอบแทน เราต้องเหนื่อยดันแบรนด์คนเดียวไหมไม่แล้วคนอื่นมาอีกเห็นไหมสินค้าของคุณถูกดันโดยปริยายอีก คุณมีที่ไหนวะคุณไปดูเจ้าของแบรนด์ทุกคนนี่แม่งน้ำตาเช็ดหัวเข่ากันชิบหายไว้วอดหมดอะ เพราะอะไรอุ้ยกว่าจะได้มาถึงทุกวันนี้กูต้องสู้กูต้องดิ้นกูต้องนั่นกูต้องนี่ story แต่ละคนโอ้โหดราม่าน้ำตาแตกทั้งนั้นอะ ใช่ไหม แต่วันนี้ Perfect Life จะไม่เป็นแบบนั้นวันนี้คุณสู้แค่ครั้งเดียวแล้วคุณก็โตเลย คุณสู้แค่ครั้งเดียวแล้วคุณก็โตฮะ เข้าใจป่ะคุณไม่ต้องมานั่งสู้บ่อยๆวันนี้คุณมานั่งขายของปุ๊บคุณต้องไปเก็บเงินทำแบรนด์ตัวเองต้องไปสร้างแบรนด์คุณก็ต้องสร้างคนมาใหม่คุณเอาคนมาให้กับแบรนด์นี้ตั้งเยอะตั้งแยะหลายคนแต่เวลาคุณไปทำแบรนด์ใหม่ใครไปกับคุณไหมบอสบอกตรงประสบการณ์ผ่านมาแล้วฮะไม่มีมาเลยสักคนหนึ่งไม่กระเด็นออกมาเลยฮะ อยู่กับแบรนด์เขาหมดเลยเรียบร้อยฮะจบไหมศพไม่สวยฮะ และถ้าเกิดเราทำแบรนด์เองปุ๊บ เหมือนเขาจะสนับสนุนเราเขาก็ไม่สนับสนุนนะเขาก็เน้นขายแต่แบรนด์เขาล่ะเขาไม่ขายแบรนด์ให้คุณหรอกเห็นป่ะแต่วันนี้เห็นไหมบอสบอกเลยนี่ เวลาคนมาปุ๊บ เห็นไหม คุณสวมบทบาทสิแบรนด์คุณเลยคุณสวมบทบาทค่ะเสร็จปุ๊บเป็นไงเห็นไหม แบรนด์พี่บุญเพลงว่าคนก็ขายโดยปริยายนะว่า บอสเป็นแบรนด์เดียวที่กล้าพูดเลยว่าบอสเป็นแบรนด์ใจกว้างฮะ เป็นแบรนด์เดียวที่สร้างคนอย่าง 100% ฮะ เป็นแบรนด์เดียวที่ตั้งใจฮะที่จะให้คนจริงๆไม่ใช่ตัวเงินที่จะให้เขาอย่างเดียวแต่เป็นอนาคตและอิสระที่จะไปพร้อมกัน ทุกอย่างมันมีข้อแลกเปลี่ยนอยู่แล้วเห็นไหมอ้าวเขามาเริ่มต้นเขาไม่อยากลงทุน500,000เขาก็ต้องขายของจะได้เงินลงทุนฟรีเห็นป่ะ เขาก็แลกเปลี่ยนขายของให้บอสไปวันนี้แล้วเสร็จปุ๊บบอสสร้างแบรนด์ให้คุณแบรนด์คุณน่ะคุณต้องไปขายเองไหมทุกคนก็จะรู้แค่เพียงว่าหุยสินค้า Perfect ออกใหม่ว่ะ เอาไหมอยากได้อยากกินอยากใช้ไหมเอาเพราะเขารู้คุณภาพ Perfect อยู่แล้วแม่งแบรนด์นี้คุณภาพดีมาก กาแฟก็โอ้โหสุดต้านเลยเห็นไหมตอนนี้ได้รับการการันตีเยอะนะกาแฟนี่ผู้ชายกินแล้วคึกนะแต่มันไม่ใช่แบบว่ากินวันแรกปุ๊บมึงคึกเลยนั่นไวอาก้า นะ ขายลูกค้านี่ระวังหน่อยนึงนะลูกค้าบอกว่าขายเกินจริงไม่ได้นะ <laughs> ไม่ใช่ไวอาก้ามันกินวันเดียวแล้วคึกเลยไม่ใช่นะ กินแล้วสมรรถภาพทางเพศมันจะดีขึ้นแม้กระทั่งผู้หญิงเองก็เหมือนกันนะบอสกินกาแฟทุกวันเนี่ยไม่ได้ว่าทะลึ่งนะบางทีก็ยังมีความรู้สึกตรงนั้นนะ เข้าไม่ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวดึงให้ นะใครเข้าไม่ได้บอกเดี๋ยวบอสดึง แป๊บหนึ่งบอสหาให้ บอสเด็ดคุยกับลูกค้าอยู่ใครจะเข้าบอกอยู่ไหนวะชื่อหาไม่เจอ บอสมาริวันก็ดึงเป็นใช่ไหมคอยดูนะคอยดูใครอยากเข้ามาถามแจ้ง เนี่ย ข้อดีของแบรนด์เรา ถามว่าทำไมบอสไม่ทำตลาดใหญ่โตบอส
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
พี่ก็จำในอยู่ค่ะเมื่อกี้
อ๋อโอเค
ใส่ซ้อนกัน
โอเค นะคะอย่างที่บอสบอกว่าแบรนด์เรามีดีเยอะทุกอย่างเนี่ยมันมีดีมากเราไม่ต้องสร้างระบบเองเราไม่ต้องทำอะไรเองเยอะมากการทำแบรนด์ตัวเองเนี่ยบอสพูดตรงๆนะไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวหรือสองอย่างมันทำเยอะกว่านั้นนะหลายอย่างมากๆค่าใช้จ่ายในการสร้างแบรนด์คุณอย่าคิดว่าสร้างแบรนด์ขึ้นมาแล้วจะทำสินค้าขึ้นมาแล้วจบนะอย่าลืมสินค้าขายไม่ออกหมดอายุชิบหายอีกนะฮะ แล้วก็อะไรอีก เรื่องภาษี เรื่องบัญชีก็ต้องจ้างแล้วบอสจ้างเอานะบอสไม่ทำเองบอสทำไม่เป็นเหมือนกันบอสก็จ้างเอา นะฮะ แต่ก็รู้ข้อมูลทุกอย่างศึกษาหมดเห็นไหมเราต้องทำตรงนี้ไหมเราก็ไม่ต้องทำใช่ไหมเมื่อไหร่เราเป็นเจ้าของแบรนด์ก็สบายฮะคุณก็ไม่ต้องจ่ายอะไร 10% ที่บอสคิดบอสไม่ได้คิดจากกำไรด้วยคุณได้กำไร100 ล้านก็คือ100 ล้านกำไรคุณคุณได้10 ล้านก็กำไรคุณไม่เกี่ยวกับบริษัทบอสคิดแค่ตอนที่คุณผลิตขึ้นมาแล้วบอสคิด 10% สมมติ100,000เสียแค่10,000นะคะคุณผลิตมาเท่าไหร่บอสคิดแค่ตรงนั้นไอ้ 10% นี้จะครอบคลุมหมดเลยทั้งบัญชีทั้งภาษีรวมกับบริษัททั้งหมด ไม่มีแล้วฮะไม่มีที่ไหนเขาทำอย่างนี้หรอก และคำถามก็คือว่าบอสได้เยอะไหมบอสบอกตรงวันข้างหน้าจะต้องทำโรงงานโซโก้สต็อกที่ต้องทำให้ก็เก็บจากตรงนี้แหละให้ เพราะฉะนั้นเงินไม่ได้ไปไหนบอสไม่ได้เอามานั่งสร้างภาพไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรที่ไม่ดีวันนี้หน้าที่ของบอสบอสคิดว่าชีวิตคนเราเกิดมามันมีค่านะ และเราให้อะไรกับคนเอาไว้เห็นป่ะ คนจะตอบแทนเราเอง วันนี้ไม่ต้องกลัวหรอก อย่างวันนี้บอสได้คำคำหนึ่งมานะเขา พูดมาบอสก็ไม่ค้านนะไม่ตอบโต้อะไรหรอกแต่บอสได้ยินมาคำหนึ่งเขาบอกว่า ไปทำดีให้คนอื่น คนอื่นเข้ามาเขาก็หวังผลประโยชน์จากมึงเท่านั้นแหละ ไม่มีใครเขาหวังดีกับมึงจริงๆหรอก นอกจากครอบครัว นี่คือคำพูดของคนนะ วันนี้ที่ได้ยิน แต่ใจบอสเฉยๆฮะ บอสบอกแล้วว่าบอสไม่สนใจ เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณเจอว่าผลประโยชน์คนอื่นมาด้วยผลประโยชน์ เพราะตัวเราก็หวังผลประโยชน์ไง แต่วันนี้สิ่งที่บอสได้มาและบอสเรียนรู้มาเนี่ย เรื่องที่เขาพูดก็ไม่แปลกถูกฮะ เรามีวิธีป้องกันตัวเองได้ แต่เราก็มีวิธีในการให้ใจคนเช่นกัน บอสเชื่ออยู่เรื่องนึงฮะ ถ้าวันนี้เราให้อะไรกับใครไป เราให้อะไรยังไงผลตอบรับมันเป็นอย่างนั้น เหมือนอย่างมุมแมลง เราโยนอะไรออกไปปุ๊บ มันจะตีกลับเข้ามาหาเราทั้งหมด เช่นกัน เราโยนสิ่งดีๆไป สิ่งดีๆจะโยนมาหาเรา เราโยนก้อนหินออกไป มันก็จะเป็นก้อนหินโยนกลับมาหาเรา แล้วเราอยากได้อะไรล่ะ ความหมายอะ เราอยากได้ก้อนหินไหม เราก็โยนก้อนหินออกไปสิ เราอยากได้อะไรอะ เราอยากได้ความมั่งคั่งใช่ไหม เราอยากได้ความเจริญรุ่งเรืองใช่ไหม เราก็ต้องโยนความรู้ออกไป เข้าใจป่ะ เราถึงจะได้สิ่งนั้นกลับมา ยิ่งเราเก่ง เราฉลาด ทำไมเราจะทำไม่ได้ บอสบอกวันนี้นะ บอสยังเทรนไปแล้วนะ ส่วนหนึ่ง ไม่ได้ทำคลิป ความรู้เนี่ยเปรียบเสมือนกุญแจ เหมือนกุญแจที่กำลังจะไปไข หีบสมบัติของคุณ มรดกของคุณเนี่ยมันมีทุกคน แต่แค่คุณไม่สามารถสร้างกุญแจขึ้นมาได้ แต่วันนี้คุณมีโอกาสที่ดี คุณสร้างกุญแจได้ กุญแจคือความรู้ฮะ คุณปั้นความรู้ของคุณให้เป็นลูกกุญแจที่จะไปไขสมบัติของคุณออกมา สมบัติมีกันทุกคนฮะ แต่ละคนอาจจะมี10ล้าน100ล้านพันล้านมีเท่าไหร่มีหมดฮะ แล้วกล่องสมบัติของคุณจะใหญ่แค่ไหนก็อยู่ที่กุญแจที่คุณกำลังสร้างนั่นแหละ คุณสร้างดอกเล็กๆมาขายกล่องเล็กๆ คุณก็จะได้แค่กล่องเล็กๆไง แต่ถ้าคุณสร้างดอกใหญ่ คุณจะได้หีบสมบัติที่ใหญ่ ตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสมอง คือสิ่งที่จะเป็นกุญแจให้กับคุณ เรียนทุกวันไม่มีใครโง่ขึ้นนะฮะ เรียนทุกวันทียิ่งทำให้เราเก่งขึ้น วันนี้ผลงานยิ่งงอกให้เห็นเลย เมื่อก่อนพูดถึงแต่น้องพีมไหม ว่าน้องพีมเป็นผลงานชิ้นโบแดงของบอสเห็นปะ สร้างเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งให้เป็น ซุปเปอร์ได้ นึกออกไหม เมื่อมันไม่มีบอสอะมันก็ไปหากินได้แล้ว จริงๆบอสไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลยนะบอสบอกตรง วันนี้ถ้าเกิดสมมุตินะเขาลาออกไปแล้วเขาหากินได้บอสดีใจด้วยซ้ำแต่เขาก็ไม่ไปเพราะอะไรเขาบอกว่าเขาอยู่นี่เขาจะได้เยอะกว่านี้ <laughs> เห็นป่ะแล้วทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นนะก็เพราะบอสไม่เคยหยุดเรียนรู้แล้วเขาก็รู้ว่ายิ่งเขาอยู่เขาก็ต้องยิ่งได้เยอะกว่าเห็นไหม แล้วนี้เห็นไหมพี่มาริวันอ่ะภูมิใจไหมล่ะ จะไปรับจ้างอยู่ตั้งหลายรอบกับพี่แพงคำสไตล์เดียวกันตังไม่มีปุ๊บจะไปรับจ้างจะไปรับจ้างวันนี้สร้างตัวเองแม่งซะเลย อย่างพี่แพงคำเหมือนกันบอสบอกเลยเฮ้ย4 เดือนใช่ไหมไปรับจ้างคนอื่นน่ะเราขยันชิบหายเลยกว่าจะได้เงิน10,000เนี่ย แล้วเอาเงินหมื่นนี้ไปใช้นี่อีกต่างหากนะไม่ใช่ได้ฟรีๆแล้วก็ได้กินนะ เนี่ยไม่เราไม่ขยันตัวเราเองอะขยันกับงานตัวเองดิ ทำอนาคตตัวเองดิเรียนรู้ดิสร้างแม่งทุกวันทำมันทุกวันทำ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 ขยันเหมือน4 เดือนนั้นน่ะเราให้เวลาตัวเองนะ4 เดือนนี้กูจับเงินล้านให้ได้อะ จริง ถ้าต้องการเงิน ก็หาเงิน ต้องการบ้านหาบ้าน ต้องการรถหารถ ต้องการอนาคตหาอนาคต ต้องการอะไร ฝันมีอะไรอยู่ เอามันออกมาใช้ เอามันออกมาใช้ไม่ต้องรอ อยากได้อะไรไม่ต้องอายหรอกโอ้โหคนอื่นเขาอยากได้อันนี้เราอยากได้อันนี้เราก็ต้องไปตามเขาไม่ต้อง เอาสิ่งที่ตัวเองอยากได้ก่อน เอาเลย ฝันเลย สร้างมันขึ้นมาเลย เรามีเครื่องมือที่ดีแล้ว เราก็แค่ตั้งฝันตัวเองขึ้นมาจะเอาอะไรก็เอาก่อนเลย 40,000 เราไปทำงาน4 เดือนบางทีนี่เราขยันขายของอุ้ย เดือนเดียวได้ 40,000 ใครจะไปรู้ ใช่ป่ะใครจะไปรู้เล่า พรุ่งนี้ปิดยอดได้100,000ใครจะไปรู้ เห็นป่ะ เราปิดไม่ได้เพราะเราไม่เก่งแต่ถ้าเราเก่งเมื่อไหร่เราปิดได้บอสเดชไปปิดมาแล้วเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง ลูกค้าเมื่อกี้ บอสเดชเป็นยังไงบ้างลูกค้าเมื่อกี้ อย่าลืมเปิดไมค์ด้วย
ได้ฮะ
โอเคไหม
ไม่โอเคครับ
เกิดอะไรขึ้น
สงสัยจะไม่มีตัวตน
เอาเหรอ เอาแล้วเขาเอาอะไรมาคุยกับเราอ่ะ
เอาเบอร์เอาอย่างมาให้ สองเบอร์สามเบอร์ โทรบ่ได้จักเบอร์
เอา
เอาไปเอามาก็ส่งข้อความหาก็บ่ได้แล้วนี่
อ๋อ เออ ปล่อยเขา ไม่เป็นไร บางทีมาป่วนก็มี เป็นเรื่องปกติอยู่ละ
แต่สิแม่นพวกกันป่วนนั่นแหละ
ไม่ต้องซีเรียส อะไร อย่างที่บอสบอกแหละ มันมีรูปแบบหลายรูปแบบเยอะ ยิ่งตอนนี้อ่ะ เพจพี่บุญเพ็งเริ่มดังนะ ในประเทศลาวเริ่มดังก็เป็นเรื่องปกติ นั่นแหละ ค่อยๆ ไอ้นี่ไป ค่อยๆ สร้างไป ค่อยๆ ทำไป ลูกค้าเยอะแยะเนี่ย ของพี่บุญเพ็งเข้าไปดู เข้าไปไอ้นี่ได้ เข้าไปเก็บ ทำไป แอดไป คุยไป สร้างไป ไม่มีใครทำวันเดียวแล้วรวยหรอกค่ะ ถ้าทำอย่างนั้นได้ ทุกคนรวยหมดแล้ว ไม่มานั่งจนอยู่หรอก ทุกวันนี้นั่งจนอยู่เพราะอะไร ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่สร้างอะไรเลย ไม่เอาอะไรเลย เรียนก็ไม่เรียน แล้วก็บ่นว่าชีวิตแม่งไม่ยุติธรรมเลย คนรวยรวยเอา คนจนจนเอา ว่าซั่นเนาะ
พี่แพงคำยิงนกตัวเดียวได้สองหัวสองนัด
ยังไงคะ
ยิงนกตัวเดียวได้สองนัดเลยอะ โอ้ ดีใจ ใจแห้งเลย
มันเป็นยังไง ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
โอ้ย วันที่ไปส่งสการน้องอะ เขาเจอพี่ เขาเหมือนพี่ปัวสินค้าไปล้างใช่ไหม เขาพูดว่า อ๋อ นี่สบู่อะไรอะ เหมือนไม่เคยเห็นเลยอะ อย่างนี้ นาง พี่แพงคำก็พูดว่า อ๋อ นี่สบู่อะโลเวราค่ะ เป็นบริษัท Perfect Life เนาะ เป็นน้องที่ออกมาใหม่ ก็เราออกมาได้ประมาณปีกว่านี้ ประมาณนี้ อ๋อ แล้วได้ผลยังไงอะไรบ้าง อย่างนี้ ไม่เป็นไรค่ะ มีเวลาค่ะ ไปทำกับข้าวพร้อมอะไรอย่างนี้ ก็คุยกันไปอย่างนี้ คุยกันไปคุยกันมา แล้วมีอีกคนนึงก็หน้าคือพี่พูดอะไรว่า เขาแพ้มาก จนว่าถึกแดดถึกลมไม่ได้อย่างนี้ พี่ก็เข้าไปหาว่า โอ้ ใช้สินค้าอะไรอะ ทำไมเงินก็เสียหน้าก็พัง ทำไมชอบอย่างนี้ล่ะ ทำไมไม่ใช้แบบสินค้าแบบสวยและตัวเองรวยพร้อมล่ะ อย่างนี้ เขาพูดว่า อ๋อ มีด้วยเหรอ อย่าเอาชีวิต อย่าเอาความจริงมาพูดเล่นดิ เขาพูดอย่างนี้ พี่แพงคำก็พูดว่า อ๋อ ขอโทษค่ะ ที่พูดไปตรงๆ อย่างนี้ ก็ตลกกันไปเรื่อยอย่างนี้ แล้วก็นางก็ซื้อสครับกับสบู่ไปใช้ นางก็โอเคขึ้นอย่างนี้ แล้ววันนั้นเขาแจกเบอร์ให้พี่ พี่แพงคำ พอพี่แพงคำโทรไปว่า เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ ใจดีขึ้นไหมอะไร เขาว่าโอเคดีขึ้นค่ะอย่างนี้ พอมื้อนั้น หลังจากนั้นพี่ก็ไม่ได้ทักเนาะพอ วันนี้พี่ทักไปว่า สวัสดีเป็นไงบ้าง หน้าดีขึ้นหรือยังอะไรอย่างนี้ เขาพูดว่าขอโทษค่ะ คนนั้นไม่ใช่คนนั้น คนนั้นชื่อ โอแต่เราเป็นเพื่อนกับเขา เราไปยืมเบอร์เขามาใช้อย่างนี้อ๋อไม่เป็นไรขอโทษด้วยอย่างนี้ ว่าอ๋อเป็นพี่น้องหรือว่าอะไรเป็นเพื่อนเนาะเขาว่าเป็นเพื่อนสนิทค่ะโอ้ไม่เป็นไร เป็นยังไงบ้างกินข้าวยังถามไป เขาก็พูดว่าโอ้ อันยัง นั่งเล่นอยู่อะไรอย่างนี้ พี่ก็พูดว่า ทำอะไรงานอะไรบ้างเอยอย่างนี้เขาก็ ทำ ไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉยๆขอเงินพ่อเงินแม่กินอย่างนี้เขาก็หัวเราะด้วยหัวเราะด้วยเป็นคำก็พูดว่า แล้วอยากขอไปตลอดชีวิตไหมหรือว่าอยากเป็นคนที่ผลิตเงินเองอย่างนี้ พี่ถามเขาเขาก็ แล้วก็ ไม่อยากขอเนาะพอเราไม่รู้ว่าจะหาหรือทำอะไรเลยอย่างนี้พี่แกงคำก็พูดว่า อ๋อไม่เป็นไร เข้ามาเรียนรู้กับเราไหม ก้าวเข้า มาแรกๆอ่ะ เจ้าใช้สบู่ไปหนึ่งก้อนเจ้าก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของแบรนด์ แต่ว่า เจ้าต้องได้เป็นตัวแทนการขายสะก่อน แล้วก็เรียนรู้เนาะเรียนรู้เรียนเรื่องระบบ แล้วก็สัมผัสกับสินค้าใช้กับสินค้าลองกับ การตลาดอย่างนี้พูดไปพูดมาเขาพูดว่า โอ้ยมีจริงเลยดออย่างนี้ พี่ก็พูดว่า เรื่องจริงไม่จริงอ่ะพี่ไม่อยากพูดนะ ถ้าพี่พูดไปก็อยากให้น้องเชื่อเนาะแต่พี่ไม่อยากให้น้องเชื่อแต่พี่เชื่อ ใจพี่อย่างนี้แล้วก็โอเคได้อัน อีก2-3 วันได้ก็ไปซื้อเบอร์เนาะไปซื้อขอเงินแม่ไปซื้อเบอร์แล้วก็ โหลดไลน์อย่างนี้ แล้วก็ จะเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ขอเงินแม่อีกครั้ง แล้วลงทุนเท่าไหร่อ่ะครั้งแรกอย่างนี้ พี่ก็พูดว่า สินค้าเรามี7 ตัวใช่ไหมแล้วก็ มีสครับมีน้ำหอม แล้วก็ มีสบู่ มีมาส มีเซรั่ม มีลิปสติก มีกาแฟอย่างนี้ แต่คนที่อยู่ลาวไปสำเร็จไปอีกคน เป็นเจ้าของแบรนด์ไปอีกคน บริษัทผลิตสินค้าให้อีกหนึ่งตัว มีแปดตัวตอนนี้ แต่เจ้าของแบรนด์คนใหม่อะ นางผลิตอาหารเสริมอย่างนี้ โอ้ยจริงอีดีโดทำได้เป็นเจ้าของแบรนด์นะ
อืม
เขาก็แบบตื่นเต้นมากนางก็โอเคไม่เป็นไร แล้วนางก็โทรไปทางซินจื้อของคนที่ใช้สินค้าพี่เป็นคำเขาพูดว่า โอ้ยนางไปเสือกเขาทำไมเขาทักหาแล้วเธอไปรุมได้ไงอ่ะทำไมไปรู้เรื่องอะไรเยอะจังอย่างนี้เขาก็ไม่รู้แหละทำไมเธอใช้ของดีทำไมไม่บอกฉันด้วย อย่างนี้ นางก็โอ้ยพี่แฟนคำก็คือละโอ้ย เหมือนเรายิงนกตัวเดียวและสองตัวนี่
อืม
แล้วก็อีกคนที่แฟนคำได้สดวันนี้ หัวแดงนี่แหละนางก็ทักเข้ามาว่า แล้วเราอยากขายแต่ควรทำไง เราไม่เคยได้ขาย มักอยู่แต่นางไม่เคยขายอย่างนี้ ย่านทำได้ขายไม่ได้โอ้ไม่เป็นไรเพราะว่าเข้ามาทีมงานสอนให้เจ้าขายจนกว่าเจ้าจะขายเป็นอย่างนี้ แล้วก็การที่ทำงานก็ไม่ได้บังคับกันเนาะแบบเหมือนที่ว่านางมักทำอะไรเอ่ยเหมือนมักกล้องเหมือนพี่อะพี่จะมักได้อย่างนี้ แล้วก็โอ้ ทำได้ทุกอย่าง แต่นาง ก็ชอบแบบไลฟ์สดนะนางพูด
อืม
มาก โอ้ยเนาะก็เหมือนเนาะคิดอยู่ว่าถ้าลมกับลูกค้าคนไหนนะเป็นคำในใจจะคิดว่า โอ้ยขอบคุณพระค่ะ ที่บอสเวยาคอย support คอยตักเตือนสมองคอยเก็บอัขยะอยู่ในหัวพี่เป็นคำออกไปทิ้งเพื่อละน้อยเพื่อละน้อย เป็นคำคิดนะ ลงกับลูกค้าคนไหนแบบใจอ่ะอยู่กับลูกค้าแต่สมองอ่ะคิดแบบขอบใจนะคุณบอสเบย่า
อืม
อย่างนี้พูดไปบางครั้งนี่ก็เหมือนโอ้ยลอยลอยเลยอ่ะ
บอสเนี่ยลอยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้จะพูดยังไงให้เขาแบบ ให้เขาเชื่อเหมือนเราเชื่อเราเกินไปอย่างนี้ เหมือนเมื่อคืนนี้คิดนะ เหมือนว่าแพงคำทำมาขนาดนี้ก็เหมือนแพงคำสำเร็จไปอีกครึ่งนะยังอีกครึ่งนึง
อืม ก็บอสก็บอกแล้วไงว่าถ้าเราจะไปทำอย่างอื่นเราขยันตัวเองสิขยันให้งานตัวเองอ่ะ งานตัวเองชีวิตตัวเองอ่ะตอนนี้อะเห็นไหมเราภูมิใจไหมล่ะจากที่แต่ก่อนเราเป็นสาวกรรมกรวิ่งตามสามีทำงานงกๆวันนี้เห็นไหมเราสามารถที่จะเป็นคนเก่งคนหนึ่งได้เราเปลี่ยนตัวเองได้ ได้ทั้งหน้าตาได้ทั้ง ผิวพรรณได้ทั้งความรู้ได้ทั้งชีวิตตัวเองทุกอย่างอะไม่ได้ทำเพื่อบอสไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อตัวเราเองนั่นแหละ เราทำใครก็ตามนะเราทำเราได้มันไม่ใช่คนอื่นได้เราไปเป็นตัวแทนให้คนอื่นเราก็ นั่นน่ะเจ้าของได้ วันนี้เราทำอ่ะอ้าวไม่ใช่เจ้าของได้คนเดียวเราได้ด้วย อะไรวะเดี๋ยวบอสกำลังอ่านอยู่ อ๋อ อ่าฮะ เนี่ยชีวิตทุกคนแหละปัญหาเนี่ยบอสบอกตรงมันไม่เคยหายไปไหนหรอกมันอยู่กับเราติดมาเหมือนเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละติดมาด้วย ไปไหนไม่รอดหรอกแต่ ถ้าเราฉลาดกว่าปัญหาเราเก่งแน่บอสบอกให้ เราเก่ง และเราก็สามารถเอาตัวเองรอดด้วยจริงๆบอสบอกตรงนะไม่ใช่พวกคุณภูมิใจอย่างเงี้ยทุกวันนี้บอสก็ภูมิใจตัวเองมากๆภูมิใจสุดๆค่ะ ภูมิใจที่เกิดมาอย่างน้อยๆเนี่ยวันนี้เราได้เป็นผู้นำอย่างสมบูรณ์แบบอะเข้าใจไหมแทนที่ เราจะไอ้นี่นะเดี๋ยวบอสจะปิดลิฟต์แล้วนะเดี๋ยวบอสจะปิดลิฟต์เดี๋ยว